เล่นตัวยังไงนะ ผมบอกไว้เลยนะ คุณจำ keyword นี้ไว้นะครับ สนใจแต่ไม่ได้สำคัญอ่านะฮะคุณฟังดูอาจจะแบบเอ็มแปลว่าอะไรวะนะครับ เวลาคุณอยู่กับใครสักคนหนึ่งถ้าคุณให้ความสำคัญเขาแบบสุดๆ มากเกินไป เขาจะรู้สึกว่าแบบเขาไม่ต้องพยายามอะไรอีกแล้ว อย่างที่สองเขาจะรู้สึกว่าคุณอะเหมือนของตายพอของตายปุ๊บความน่าตื่นเต้นความอะไรลดลงมาหมดเลยนะโดปามีนหาย ดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณสนใจเขาเขาพูดอะไรคุณฟังคุณสนใจ แต่ก็ไม่ได้ทุ่มเทแบบโอ้โหถ้าเกิดว่าเขาไม่ทำอะไรให้แล้วจะตายเขาไม่มากินข้าวด้วยแล้วจะกินไม่ได้ ไม่ได้สำคัญขนาดนั้น คุณก็มีชีวิตของตัวเอง ดังนั้นเวลาเขามาเจอคุณหรือมาอยู่กับคุณเนี่ยเขาจะรู้สึกว่าแบบคุณสนใจเขาอยู่ว่ะนะเพราะด้วยสายตาท่าทางการพูด feminine energy อะไรที่คุณส่งออกไปมันออก แต่พอเขาทักมาบางทีคุณก็ไม่ได้ตอบเลยเห็นไหมมันมันมันไม่ได้สำคัญขนาดนั้นไงถูกไหมนะฮะหรือชวนไปคุณก็อาจจะแบบขอบคุณมากนะที่ชวน แต่ว่าเดี๋ยววันนี้ติดธุระไปกับแม่เอาไว้คราวหน้าแล้วกันมีคิววันไหนอีกหรือเปล่าเห็นไหมมันไม่ได้แบบเอ้ยมันจะยิ่งสร้างความโหยหาวิ่งเข้าไปเรื่อยๆนะครับอันนี้แหละเป็น step ที่เขาเรียกว่าคุณต้องทำให้เป็นบวกกับ feminine energy ทำให้เป็นไปเรียนคอร์สผมสมชื่อเลยครับ หลงมันจะสอนพวก trick อะไรแบบนี้ไว้ให้หมดเลย คนเอาไปเรียนแล้วปุ๊บเขาบอกว่าสมชื่อเลยค่ะลุงนี้เรียนตั้งนานแล้ว สนใจทักมาครับ